สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้นะครับอยู่กันใน Free Fire ตอนที่ 75 นะคะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin แอร์บอร์ด ของ Mix Grand นะครับนี่นะคะผมก็ได้มาจากกิจกรรมนี้เลยกดไปที่รูปปฏิทินนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Easy Play นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ของครบจากกิจกรรมนั้นแล้วกิจกรรมนี้จะหายไปเลยนะครับก็คือ login ให้ครบ 5 วันถึงจะได้แอร์บอร์ดนะครับท่านผู้ชมเย้ ตอนนี้นะครับผมก็ login ครบแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้โห Max Range Max Range Max Range มาแล้ววันนี้เราจะมารีวิว skin แอร์บอร์ดของ Max Range ใน เพื่อไม่ให้เป็นการ rank ตก ก็ในนี้ก็แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ไปรีวิวในโซน มาไปรีวิวในโซนก็ได้ท่านผู้ชม ผมเนี่ยต้องตื่นเช้ามาผมตื่น 6:30 นะท่านผู้ชมตื่นเช้ามาเวลา 7 โมงผมก็ ทำอะไรรู้ไหม ตื่นเช้ามาเวลา 6:30 อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวเสร็จแล้วก็ทำอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เวลา 7 โมงผมก็ถ่ายคลิป 7 โมงถ่ายคลิปเสร็จประมาณ 7:10 น.พอถ่ายคลิปเสร็จประมาณ 7:10 น.ก็ตัดต่ออีก50 นาทีนะท่านผู้ชม คือแบบ ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 23 คนทุกท่านก็ได้นะครับที่ กดติดตามให้ผมนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้มาทำบั๊กนะใจเย็นเรามารีวิว skin แอร์บอร์ดลืมตัวเลยนึกว่ามาเล่นกับติว ผมเนี่ยชินกับติวไปแล้วว่าเวลาไปเล่นอะไรติวก็มาเล่นด้วย ติวคือเพื่อนที่ดีสำหรับเรา โอ้โห สมาคมคนกระโดดร่ม เอาเข้าไปสมาคมคนกระโดดร่ม นี่จะเป็นสมาคมคนกระโดดร่ม ไอโคโน่มันดีอะไรตรงไหนเจาะนิดเดียวก็ได้แล้ว มา เดี๋ยวไปดูแอร์บอร์ดกันเลยโอ้โหสวยงามมากสี เหลืองนะคะท่านผู้ชมแบบคือแบบสวยงามเกินบางทีอะครับน้องๆไม่อยากจะโม้อะ มาเดี๋ยวขอว่ายน้ำก่อนวันนี้จะไม่รีวิว skin แอร์บอร์ดให้เหงาๆนะครับ วันนี้เราจะแบบทำกิจกรรมในโซนด้วย มา ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม อ้าว ลงไม่ถึงพุ่มไม้เฉย เอ้ย เขาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราขอลองแบบไปจีบผู้ชายคนนี้เอาดิ <laughs> ตลกอะ <laughs> ตลกอะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมารีวิวแอร์บอร์ดเหมือนเดิมโดยการทำบั๊กยังไงรู้ไหมมาตามผมมา ผมรู้วิธีการทำบั๊กแบบรีวิวแอร์บอร์ดไปด้วย นี่รีวิวแอร์บอร์ดสีเหลืองโอ้โหสวยงามมากเลยท่านผู้ชมดูดิ คือแบบเกิด ยังไม่ทันขึ้นเลยต้องรอ reload ใหม่แหละแอร์บอร์ด ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะแบบขึ้นบนนะให้ดูนะน่ะบนอันนั้นน่ะ บนหลังคาลงรถนะครับท่านผู้ชมอย่างแรกเลยที่เราต้องทำนะ นั่นก็คือต้องขึ้นหลังคานี้ให้ได้ก่อน โอเคปะ ต้องขึ้นหลังคานั้นให้ได้ก่อน โอเค พอขึ้นพุ่มไม้แล้วก็ไปขึ้นหลังคาสีน้ำตาลบ้านเล็กๆหลังนั้น โอ้ยภาพแหลก ภาพผมแหลกอะท่านผู้ชมภาพผมนิสัยไม่ดีอะ หมายถึงด่าภาพผมนะไม่ใช่ด่าท่านผู้ชม ภาพผมนิสัยไม่ดีด้วยท่านผู้ชม อุ้ยเกือบได้แล้วท่านผู้ชม เอาไม่ สวย เฮ้ยผมว่า GM แกล้งผมแน่เลยอะทำไมมันดูฝืดๆยังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมสเก็ตบอร์ดดูฝืดๆมากเลยอะ ฝืดกว่าวันอื่นอีกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเอาให้ดูเนี่ย ฝืดจริงเนี่ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว มา ระดับที่2นะครับเราต้องขึ้นบ้านหลังนี้ได้แล้วเราก็ไปตุ้ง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 โอเคปะเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอน ต้องมีการย่อนิดนึง เอ้ยทำไมสเก็ตบอร์ดต้องเบี้ยวอ่ะโอ้ไม่ไหวลี โอ้ไม่ไหวลี หน้าสเก็ตบอร์ดมันเบี้ยวไอ GM ไอ GM จะลบเกมนี้จริงนะท่านผู้ชมไอ GM โอเค โอเคพอเราขึ้นตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็กระโดดมาตรงนี้นะครับถ้าเกิดห้ามกระโดดฝั่งนี้เด็ดขาดนะคะท่านผู้ชม ห้ามกระโดดฝั่งนั้นเด็ดขาดถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกระโดดฝั่งนั้นท่านผู้ชมจะตกไปแล้วท่านผู้ชมไม่สามารถข้ามไปฝั่งนั้นได้ให้กระโดดฝั่งซ้ายนะครับไม่ต้องกระโดดฝั่งขวาฝั่งนั้น มาอย่างที่สองเลยที่เราต้องทำก็คือขึ้นอันนี้ให้ได้ โอเคไป ถ้าเกิดว่าเป็นคนเซียนจริงๆอ่ะนะท่านผู้ชมมันไม่ต้องทำมันก็ได้นะท่านผู้ชมอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเซียนจริงๆเนี่ยคือแบบ กระโดดตรงนั้นก็ได้เลยนะท่านผู้ชมแบบคือยืนตรงนั้นแล้วก็แบบไปตรงนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมือใหม่ก็สามารถขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปได้ แต่มันจะช้าหน่อย เฮ้ย GM แกล้งผมอีกแล้วผมกดวิ่งแล้วอ่ะ GM เอ้ย GM ทำไมต้องแกล้งฉันด้วยฉันจะมาทำคลิป นั่นไง อย่าบอกนะว่า GM ยืนดูเราอยู่ มา ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ โอเคสวย สวยสวย GM นายอย่าแกล้งฉันอีกล่ะ มาต้องถอยหลังมานิดนึง คือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด IGM แผนการร้ายกาจมาก ไม่ต้องร้ายกาจนะร้ายกาจ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะก็คือแบบขึ้นตรงนี้ไปแล้วก็ขึ้นตรงนี้ไปกดตึก ตึก ตอนนี้คลิปผม8 นาทีแล้วเดี๋ยว memory ในโทรศัพท์ผมเต็มอีก เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะคะเพราะว่าผมแบบยังเตรียมความพร้อมไม่พอเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนทำต่อนะคะว่ามีบั๊กอะไรต่อบ้างบ๊ายบาย